เพื่อนๆให้กำลังใจโหน่ง ชะชะช่า โหน่ง ชะชะช่าตลกชื่อดังจากแก๊งสามช่าจากที่หลายคนคุ้นเคยกับหุ่นท้วมๆหัวล้านและมุกตลกๆเดิมทีมีหุ่นลักษณะที่อ้วนท้วมแต่ล่าสุดโหน่งได้ดูแลตัวเองมากขึ้นเพื่อสุขภาพที่ดีทำให้ปัจจุบันรูปร่างของโหน่งดูผอมลงไปจนเปลี่ยนไปดูแปลกตามากเลยทีเดียวจนมีแฟนคลับหลายๆคนเข้ามาทักว่าเปลี่ยนไปมากบางก็ว่าหล่อขึ้นมากๆบางก็เข้ามาขอเคล็ดลับบางก็เป็นห่วง เห็นร่างกายที่ดูซูบผอมไปจะเป็นอะไรหรือเปล่า อุบัติเหตุไม่เข้าใครออกใครจงใช้ชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทมีสติรู้ล่าสุดเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อโหน่ง ชะชะช่าได้ขับรถอยู่ดีๆก็มีรถเข้ามาชนโหน่งได้โพสต์ภาพรถโดนชน เมื่อคืนกลางดึกที่ผ่านมาพร้อมกับแคปชั่นว่า ขับรถอยู่ดีๆเขาก็มาชนว้าวว้าวว้าว ทันทีที่โหน่ง ชะชะช่าโพสต์ภาพไปนั้นแน่นอนว่านอกจากแฟนคลับจะเข้ามาให้กำลังใจเพื่อนดาราก็เข้ามาให้กำลังใจอย่างคับคั่งบ้างก็บอกว่าฟาดเคราะห์ไปนะพี่ ขณะที่แฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์วันนี้ให้ไปทำบุญ เคราะห์ไม่ดีผ่านไปโชคใหญ่กำลังมาพร้อมทั้งแห่ขอเลขทะเบียนรถด้วย อาทิเช่นขอวับทะเบียนหน่อยครับฟาดเคราะห์แล้วเดี๋ยวก็มีโชคลาภมาแทน เคราะห์ร้ายฟาดไปโชคใหญ่กำลังจะมาครับพี่ เห็นทะเบียนไม่ชัดค่ะ ทะเบียนอะไรคะป้ายแดง ขอเลขทะเบียนด้วยค่ะเป็นต้น